คือผื่นขึ้นร้อนภายในร่างกายก็ไม่ไหวจิตใจก็คือ burnout งานก็คือพังทำต่อไม่ได้ความสัมพันธ์คือเลิกกับคนรักหรือกระทั่งทะเลาะใหญ่โตไปแล้วอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างแนวไฟเนาะแต่แนวธาตุน้ำคือเป็น toxic คนอื่น toxic ตัวเองไปแล้วธาตุลมก็คือลาออกหนีคนนู้นคนนี้ไปแล้วแนวธาตุดินก็คือปิดกั้นตัวเองสร้างกำแพงมีอคติเยอะไปหมดเลยครับความที่มันพังทลายของโลกภายใน บางคนเนี่ย ก่อนจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นธาตุไฟที่ร้อนแรงจนเผา คือต้องรอให้ชีวิตพังไปก่อนอะ เหมือนมอดไหม้ไปก่อนอะ จนถึงจุดที่แบบมัน burnout ไม่ไหวแล้วอะถ้าเป็นรถยนต์คือเครื่องแฮงพังกลางถนนเลยอะ คือพังก่อนแล้วค่อย ให้รถเครนมาลากเข้าอู่ ซึ่งอันนี้เจอมาหลายเคสมาก คือผื่นขึ้นร้อนภายในร่างกายก็ไม่ไหวจิตใจก็คือ burnout งานก็คือพังทำต่อไม่ได้ความสัมพันธ์คือเลิกกับคนรักหรือกระทั่งทะเลาะใหญ่โตไปแล้วอะหรือถ้าในเชิงสังคมก็คือองค์กรที่อยู่ก็คือแบบมีปัญหาอะไรแล้วมันไฟไหม้บ้านไปแล้วอะ ซึ่งเจอหลายเคสมากอันนี้ยกตัวอย่างแนวไฟเนาะแต่จะแนวธาตุน้ำคือเป็น toxic คนอื่น toxic ตัวเองไปแล้วธาตุลมก็คือลาออกหนีคนนู้นคนนี้ไปแล้วแนวธาตุดินก็คือปิดกั้นตัวเองสร้างกำแพงมีอคติเยอะไปหมดเลยครับความที่มันพังทลายของโลกภายใน ซึ่งผมเสียดายมากกับการที่แบบ เขาจะบอกให้เราอะช่วยหยิบออก
ขออีกธาตุสิหมอจะครบแล้วหมอต้า ขอฟังอีกธาตุเมื่อกี้ขาดอยู่ธาตุอยากฟัง
อะ อีกธาตุหนึ่งอีกธาตุดินก็คือจะรายละเอียดวันนี้พูดเร็วเนาะก็
ลมลมลม
ลมเนี่ยคือ มีความ พูดง่ายคือ ลอยละคือหลุดโลกไปเลยก็คือลอยคือแบบไม่สนใจใครประชดชีวิต แล้วก็แบบทอดทิ้งทุกอย่างอีกอย่างหนึ่งคือที่เจอบ่อยๆคือ เขาจะ ความเป็นลมที่ดีคืออิสระใช่ไหมแต่เป็นอิสระที่จริงๆคือไม่อิสระหรอกคือเขาไม่สามารถอยู่กับที่ได้ ไม่สามารถกล่าวได้ทั้งในเชิงร่างกายจิตใจแล้วถ้าเป็นในเชิงสุขภาพจริงนะก็คือลมวิงเวียนง่ายลมอั้นง่ายมึนเวียนบ้านหมุนหรือบางคนก็แบบแน่นอกแน่นท้องแน่นหัวแล้วก็เกิดโดยที่ หาสาเหตุไม่เจอตรวจไม่เจอ คือคนปัจจุบันที่มีความอ่านเรียกว่าสมาธิสั้นคิดเยอะ แล้วก็ชอบแบบมีอะไรที่มันต้อง move เร็วๆเรื่อยๆเนี่ย เป็นโรคลมหลายประเภทที่ตรวจไม่พบ คือปวดหัวง่ายแน่นอกหายใจลำบากปวดท้องหรือกระทั่งมีปัญหาเรื่องขับถ่ายประจำเดือนเนี่ยคือลมไปอั้นแต่เข้าไปส่องกล้องเอ็กซเรย์สแกน ตรวจหัวใจติดเครื่องนู่นนี่นั่น อันนี้ทางการแพทย์นะครับตรวจไม่เจอไม่ใช่ว่ามันเป็นสิ่งลี้ลับหรือสายมูขนาดนั้นนะครับ แต่ที่ไม่เจอเนี่ยเพราะว่ามันเป็นลมกองละเอียด โอเคแต่ลมที่ตรวจเจอก็มีนะเช่นความดันสูง หรือคลื่นหัวใจผิดปกติอันนี้ตรวจเจอแต่หลายครั้งตรวจไม่เจอเพราะมันเป็นพลังชีวิตที่มันเป็นธาตุหรือเราจะเรียกว่าปราณเนาะที่มันหมุนเวียนแล้วติดขัด แต่ตรวจด้วยวิธีการที่เจอเซนส์ตัวเองใช้จับชีพจรหรือแม้กระทั่งถ้าทำงานกับคนเช่นสมมติไปหาพี่อ๋องแล้วการ movement ของเขาผิดปกติอะ หรือว่าการได้กลิ่นของเขามันเพี้ยนไปอะผมรู้สึกว่า <coughs> ในมุมการแพทย์เนี่ย มันเห็นนะว่ามันแบบ น่าเสียดายที่เขาจะไม่ยอมแก้ที่ตัวเองแล้วเรามาขอให้คนอื่นหยิบออกให้ ทั้งนั้นที่เราอ่ะเพิ่งเจอเขาหลังจากเขาผ่าน process เนี่ยมาหลายปีแล้ว แล้วบ่อยครั้งเนี่ย เราพบว่าที่เล่าเรื่องนี้เพราะว่า มันลิงก์กับครั้งนี้เพราะว่าเฮ้ยครั้งเนี่ยมีทั้งเพื่อนอาจจะเป็นครูด้วยหรือจะเป็นนักบำบัดหรือกระทั่งแบบนักที่ให้เขาได้เรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่นอกจากช่วยให้เราเร็วขึ้นได้เนี่ย เราอาจจะทำให้ <coughs> เอามาใช้ได้ตลอดชีวิตหมายความว่ามันเอาไปใช้ เรื่องเหล่านี้ได้ไม่ใช่แค่ปัจจุบัน มันเป็นทักษะที่โตต่อได้ นะมันการกลับมาทักษะเข้าใจเรื่องธาตุหรือเข้าใจเรื่องร่างกายว่ามัน movement ยังไงหรือเข้าใจเอาง่ายๆเลยความรู้สึกความต้องการตัวเองเนี่ยมันอาจจะช่วยแก้ปัญหาปัจจุบันได้ด้วยก็ช่วยเยียวยาปัจจุบันแล้วยังไปช่วยป้องกันปัญหาที่จะเกิดมาในอนาคตหรือเราผมจะเรียกว่าป้องกัน ความไม่สมดุลได้แล้วก็ทำให้เราเติบโตขึ้นได้ด้วย อันนี้อธิบายตามความถนัดเนาะจากความที่ลมอั้นก็เป็นลมที่อิสระ พร้อมกับมีความมั่นคงเห็นไหมหรือดินที่มัน แข็งมีเหตุมีผลยึดทุกอย่างหรือว่ากล้ามเนื้อที่มันเกร็งมากไม่มูฟก็เป็นดินที่อ่อนโยนมั่น มีความเป็นดินที่มันมีความ settle เนาะแต่ก็พร้อมจะอิสระไหลลื่นเห็นไหมมันดูเป็นดินที่สมดุลอ่ะหรือไฟที่พร้อมจะแผดพุ่งเผาลนแต่มันก็เป็นไฟที่พร้อมที่จะอบอุ้มและอบอุ่นไปด้วย เห็นไหมคือคนที่มีพลังแต่พอเรารู้สึกเฮ้ยเราอยู่เราก็ไม่กลัวเขาอะเรารู้สึกเฮ้ยเขาเป็นคนที่ เขามีความเป็นผู้นำหรืออบอุ่น หรือเป็นธาตุน้ำที่แบบไม่ใช่น้ำเน่าไม่ใช่น้ำที่แบบเฮ้ยแคร์คนอื่นแต่ตัวเองก็ต้องการการแคร์กลับแล้วก็ดราม่าหรือกระทั่งแบบ emotional จัดน้อยใจเก่งหรือแม้กระทั่งแบบเกิดเป็นผื่นคันเนี่ยอันนี้คือเกิดจากน้ำที่มันเสียเนาะถ้าในเชิงร่างกายก็คือน้อยใจง่ายแล้วก็ขี้วีนขี้เหวี่ยงแต่ถ้าในเชิงจิตร่างกายก็เช่น การที่มันเป็นพิษออกมาเป็นผื่นเป็นประจำเดือนมีปัญหาอุจจาระเน่าเสียเหม็นค้างเนี่ยอันนี้ผมเชื่อมโยงเร็วๆเนาะแต่ว่ากลับไปน้ำที่ healthy แคร์คนอื่นดูแล take care แต่ก็พร้อมที่จะกลับมาแคร์ตัวเองแล้วก็การที่เรากลับมาแคร์ตัวเองก็เหมือนรดน้ำให้ตัวเองอะแล้วก็กลับไปแคร์โลกมันก็เหมือนเป็นแบบเหมือนการพลังน้ำที่หมุนเวียนไป สิ่งที่พูดอย่างเงี้ยมันดูอาจจะพูดเร็วเนาะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์เป็นสิ่งที่เราฝึกได้ฝึกให้มันสมดุลได้ดูแลทั้งดินน้ำลมไฟแล้วก็ตัวอากาศธาตุคือพื้นที่เนาะสร้าง space ที่มันเหมาะสมอากาศธาตุก็คือเหมือนกับเป็นธาตุรู้เป็นธาตุว่างที่มันสามารถ มีพื้นที่ทั้งเราพื้นที่ทั้งเขาแล้วก็พื้นที่ให้กับโลกภายนอกพร้อมกับโลกภายในเชื่อมโยงกันสุดท้ายคือวิญญาณธาตุ จริงๆที่บิ๊กถามก็เลยไปต่อนะแต่ว่า รู้สึกว่าวิญญาณธาตุคือเป็นธาตุที่ อยู่ทุกอันที่เราเป็นธาตุรู้ ถ้าเป็นเนี่ย น้ำมันแห้ง เราก็คงแบบ ไม่มีตัวรู้เนาะเพราะว่ากระบอกน้ำเนี่ยไม่มีวิญญาณธาตุไม่มีธาตุรู้ หรือไม่มีตัววิญญาณเราก็ไม่สามารถที่จะให้มันเติมน้ำด้วยตัวเองได้แต่เราเนี่ยในตอนเนี้ยอย่างที่บอกช่วงนี้พูดเยอะพูดสักพักจะคอแห้งก็ต้องคอยจิบน้ำเราก็เลยมีธาตุรู้แล้วก็เลยจิบบ่อยๆแต่เรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราทำงานหนักเราอยากรดน้ำให้ตัวเองรดน้ำในใจเนาะเราขอไปเล่นกับสัตว์เลี้ยงเจอคนรักหรือไปทำศิลปะส่วนตัวหรือไปอยู่กับธรรมชาติแค่เนี้ยมันชื่นใจ เห็นไหมครับมันการให้ธาตุรู้ของเราอะรู้จักว่าเติมธาตุไหน อย่างเงี้ยยังสนใจไปกลิ่นเนาะเพราะเราจริงๆเป็นคนที่ต้องทำกับสมุนไพรเป็นพันชนิดก็จะชอบกลิ่นชอบเรียนรู้เรื่องกลิ่นแล้วก็ตัวเองก็รู้สึกว่าถ้าเราได้กลิ่นอะไรที่มันเหมาะสมเนี่ยมันจะช่วยตัวเองได้มากคือจะมียาที่พกติดตัวคือยาที่เอามาดม ก็เนี่ยเดี๋ยวจะไปเติมเห็นไหมอันนี้คือเป็นธาตุรู้ที่เราจะรู้ว่าเราจะเติมสมดุลได้ยังไงแล้วเราจะพัฒนาตัวเองได้ยังไง พูดซะยาวแต่ว่าสุดท้ายคือสรุปฝากไว้ว่าไอ้ความเข้าใจเรื่องพวกเนี้ย มันเริ่มมาจากโลกภายในของเรานี่แหละที่เราเท่าทันพร้อมกับยอมรับมันไหมแล้วเป็นยังไงแล้วพร้อมกับเราจะปรับและพัฒนามันต่อไปได้ไหม